Porsche Panamera S Hybrid นะครับ มีความผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์สันดาปนะครับ วี หก เบนซิน Supercharge ด้วย แล้วก็มีระบบไฮบริดที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยปั่นนะครับ แรงม้าสูงสุดมันจะอยู่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ ตัว แต่จริงๆเขาจะแบ่งเป็นสอง สอง สองส่วนนะครับ ส่วนของเครื่องยนต์เบนซินสันดาป วี หก Supercharge เนี่ยจะผลิตแรงม้าได้ทั้งหมด สามร้อยสามสิบสาม ตัว ส่วนเจ้ามอเตอร์เป็นมอเตอร์ที่มีแรงม้าทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ตัว ก็เลยกลายเป็นรวมกันกลายเป็น สามร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับคำว่าไฮบริดเนี่ยจากที่ผมลองไปขับเนี่ยไฮบริดจะทำงานช่วงไหน ถ้ามีแบตประจุไฟได้ จังหวะออกตัวจะใช้ไฮบริด หรือจังหวะยกคันเร่งเครื่องจะดับทันทีเลยเหลือแต่ระบบไฮบริดไว้นะครับ ซึ่งจุดนี้แหละที่มันทำให้ลดอัตราการกินน้ำมันไปได้พอสมควรเลยเพราะว่าอะไรปกติเนี่ยเครื่องยนต์จะกินน้ำมันหนักที่สุดคือช่วงไหน ช่วงที่เราออกตัวหรือช่วงที่มีโหลดเยอะๆ ความเร็วเราไม่สูงแต่การที่จะหนีศูนย์เนี่ยหนีความเร็วจากศูนย์ขึ้นไป ยี่สิบ สามสิบไต่ไปถึงร้อยเนี่ย มันมีเรื่องภาระโหลด เจ้าตัวระบบไฮบริดหรือมอเตอร์ไฟฟ้านี่แหละจะเข้ามาช่วยในช่วงนั้นก็คือจะแทนที่เราจะต้องฉีดน้ำมันสเปรย์น้ำมันในการออกตัว เจ้าไฮบริดเนี่ยจะช่วยออกตัวแทน แล้วพอความเร็วเราได้ระดับหนึ่งหรือเรากดคันเร่งหนักได้ระดับหนึ่งเครื่องยนต์เบนซินสันดาปก็จะทำงานปกตินะครับในกรณีที่แบตมันได้ค่านะครับแต่ถ้าเกิดแบบจอดจนแบตหมดเลยหรือว่าระบบไฮบริดแบตไม่ไม่ได้เยอะมากเนี่ยมันก็อาจจะออกตัวด้วยเบนซินปกติ แต่พอแบตมันได้ที่มันก็จะสลับไปเตะไปเตะมา ถ้าเกิดใครที่ขับไฮบริดน่าจะรู้อยู่คือ เดี๋ยวมันจะทำงานบ้างไม่ทำบ้างทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับ ซึ่งถามว่ามันจะต่างกับไฮบริดในรถยุคใหม่ๆ ในในบางรุ่นเนี่ยรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเลยว่าคำว่าไฮบริดของเขาอ่ะเขาจะใช้คำว่า Twin Engine อย่างรถรุ่นใหม่ๆ อย่างพวกตระกูล บี เอ็ม ไอ แปด ที่ผมเห็นนะครับที่เป็น Twin Engine แล้วก็ Volvo ตัวใหม่นะครับที่เป็นเครื่อง ที แปด ที่เป็น Twin Engine เหมือนกันที่คำว่า Twin Engine คืออะไร อย่างเนี้ย Porsche คันนี้นะครับ เครื่องยนต์อยู่ด้านหน้า ขับเคลื่อนล้อหลัง แบตเตอรี่วางหลัง แล้วก็จะมีมอเตอร์ส่งกำลังไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ด้านหน้าระหว่างตัวเครื่องยนต์กับตัวเกียร์นะครับ เอาง่ายๆคือ output ที่ออกมาจากเครื่องยนต์กับ output ที่ออกมาจากมอเตอร์ไฟฟ้า ก่อนจะไปถึงล้อจะผ่านด้วยตัวเกียร์ แปด เกียร์นี่ก่อน แต่ในรถหลายๆรุ่นในปี สองพันยี่สิบ ก็ยังเป็นอารมณ์นี้เหมือนกัน แต่มันก็ยังมีระบบไฮบริดอีกไฮบริดหนึ่งที่ผมพูดใน บี เอ็ม ไอ แปด หรือแม้กระทั่ง Volvo นะครับตัว ที แปด ที่เขาจะแยกกันชัดเจนเลย คือ ขับล้อหน้าเครื่องยนต์เบนซิน ล้อหลังเป็นเครื่องยนต์มอเตอร์ไฟฟ้า เอาง่ายๆคือแบ่งแยกชัดเจน stand alone ของใครของมันเลยนะครับ ระหว่างตัวเบนซินกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า จริงๆเขาเรียกไฮบริดเหมือนกันแต่ผมว่ามันต่างอารมณ์มาเลยถ้าเรามาดูในเรื่องรายละเอียดจริงๆอะต่อมาเรามาดูเกี่ยวกับคำว่า Panamera S Hybrid เลย จุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจเลยแต่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะครับ ด้วยความที่ว่าเออคำว่าไฮบริดอาจจะช่วยเรื่องประหยัดน้ำมัน แต่สิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ลองขับตัวไฮบริด แล้วลองไปขับตัวธรรมดา จะมีความรู้สึกว่าเออไฮบริดทำไมมันวิ่งจังก็พูดไม่ได้เพราะว่ามันมีทั้งระบบมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ระบบเบนซินมีsupercharge อีกแต่จุดหนึ่งที่เออทำไมรู้สึกช่วงล่างมันรู้สึกว่ามันมีการเข้าโค้งเข้าไหลได้รู้สึกว่า มันนิ่งกว่ารถที่ไม่มีตัวไฮบริดในตัว Panamera เหมือนกัน ถามว่าเพราะอะไร โดยปกติรถทั่วไปเครื่องยนต์วางหน้า ขับเฟืองท้ายไปด้านหลังต่อเพลาไป อันนั้นก็เป็นเรื่องของเครื่องยนต์ปกติ แต่คันนี้เครื่องยนต์วางหน้า แล้วก็ต่อเพลาไปที่เฟืองท้ายด้านหลัง แต่อีกจุดหนึ่งคือมีเรื่องของแบตเตอรี่เข้ามาอยู่หลังเฟืองท้ายทีหนึ่งโซนแถวด้านหลังของตัวรถเลยนะครับ จุดนี้แหละทำให้รถคันนี้ มีอัตราส่วนน้ำหนักนะครับ ระหว่างหน้ารถไปหลังรถอยู่ที่เกือบจะ ห้าสิบ ห้าสิบ เลย น้ำหนักถ่วงหน้าอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด น้ำหนักถ่วงหลังอยู่ประมาณ ห้าสิบสาม จริงๆมันก็เรียก ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วล่ะ มันต่างกับรถปกติทั่วไปที่เราขับขับกันเครื่องวางหน้าปกติที่เครื่องยนต์อ่ะมันถ่วงหน้าทำให้หน้ามันหนัก แต่หลังมันจะเบาๆ ในบางทีที่เราจะมีความรู้สึกว่าเออทำไมวันนี้เราขนของหรือนั่งเยอะทำไมช่วงล่างเราแน่นขึ้น เพราะว่าการกระจายน้ำหนักที่มันทำให้อัตราส่วนคือยิ่งกระจายมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งทำให้รู้สึกการเข้าโค้งหรืออะไรหลายอย่างเนี่ยมันจะเป็น feeling ที่ดีขึ้น นี่แหละเป็นจุดที่เออไฮบริดมันได้เปรียบนะครับ การที่มีแบตเตอรี่มันทำให้หนัก แต่ความหนักของมันไปถ่วงไว้ด้านหลังทำให้ balance รถเนี่ยมันกลายเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วผมชอบอย่างหนึ่งนะ ขอพูดไฮบริดอีกนิดนึง ปกติรถไฮบริดหลายๆรุ่นน่ะเราจะรู้สึกถึงรอยต่อระหว่างการเป็นไฮบริด ตอนนี้ใช้เบนซินอยู่ขับปื๊ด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 พอไฮบริดทำงานอ่ะรู้สึกว่าเครื่องมันนิ่ม เพราะว่าพูดไม่ได้เพราะเครื่องมันถูกดับทิ้งไปเลย แล้วพอจังหวะที่เหมือนเรากดคันเร่งหรือว่าเครื่องยนต์กลับมาทำงานใหม่น่ะเราจะรู้สึกถึงรอยอึ้งเออเครื่องยนต์มันสตาร์ทไปแล้วทำงานต่อ คันนี้รู้สึกไหมรู้สึก คือยังไงมันก็ต้องรู้สึกด้วยการที่เครื่องยนต์มันสั่นสะเทือนนะครับ แต่รอยต่อตัวนี้ผมว่า ถ้าคนไม่ค่อยสังเกตแทบจะไม่รู้เรื่องเลยดีกว่า แต่ถ้าเกิดเราเปิดตัว display ตรงหน้าจอเนี่ยว่าไฮบริดทำงานอยู่ในส่วนไหนนะครับว่าจะเป็นเครื่องยนต์สันดาปหรือมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเออเราอาจจะเห็นอ๋อตอนนี้เออเราจะรู้สึกได้ถึงการตวัดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แต่ถ้าเกิดเราขับแบบ user ทั่วไปที่ไม่สนมันอ่ะมันจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าหรือจะเป็นเครื่องยนต์สันดาป รอยต่อผมว่ามันทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ก็ยังรู้สึกบ้างแต่เทียบกับหลายๆรุ่นที่ผมเคยขับผมว่าก็ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งเลย แล้วตัวนี้ช่วงล่าง เป็นถุงลมด้วย ถุงลมก็คือสามารถปรับแข็งอ่อน ปรับสูงต่ำได้สไตล์รถถุงลมของ Porsche นะครับ ถ้าเกิดใครดูจากคลิปก่อนที่ผมรีวิวเจ้าตัว Roof Cayenne นะครับ มีคนมาแซวว่าคันนั้นน่ะมันคือ Roof มันไม่ใช่ Cayenne อย่างนั้นอย่างนี้ขอแก้นิดนึงคือ ไม่ใช่แก้ คือหลายคนจะเข้าใจว่าผมพูดว่าคำว่า Roof นี่คือสำนักแต่งหรืออะไร คือจริงๆมันก็เป็นสำนักแต่งแหละ แต่ Roof จริงๆแล้วเหมือนเป็นเอารถพื้นฐานของ Porsche ในรถสปอร์ตหลายๆรุ่นมาพัฒนาต่อแล้วก็ติดโลโก้ Roof เป็นรถยี่ห้อ Roof นะครับ แต่ในตัว Cayenne อ่ะที่ผมบอกอ่ะถ้าเราไป search ในเมืองนอกเนี่ยคำว่า อาร์ ดี สามสิบ เอส เนี่ยสากลเขาไม่มี เพราะฉะนั้นอ่ะมันมีแต่ Porsche ที่เป็น option Roof นะครับก็คือ Roof เหมือนเอามา เป็นตัวแต่งเสริมเพิ่มขึ้นมา ซึ่งมันจะไม่ได้เป็นเหมือน feel Roof ที่เป็น Roof จริงๆ เหมือนในรถสปอร์ตปกตินะครับ แล้วก็มีคนมาเหมือนมาแซวผมว่าเอ้ยผมให้ข้อมูลมั่วอันนี้ก็ลองไป search ดูแล้วกันครับว่า อาร์ ดี สามสิบ เอส ในโลกนี้ไม่ใช่เมืองไทยเท่านั้นนะครับ กลับมาที่ Panamera ต่อ ซึ่ง จากคลิปนั้นแหละที่ผมก็พูดมาแหละว่าเออผมมีความรู้สึกว่าด้วยส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบเล่นรถมือสองนะครับจะมีความรู้สึกไม่ดีกับคำว่าโช้คถุงลมนะครับแต่ด้วยความว่าผมว่าผมอาจจะยึดติดกับยุคสมัยสิบกว่าปีที่แล้วที่คำว่าช่วงล่างถุงลมมันแพงมากไม่ว่ายี่ห้อยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับมีคนเหมือนมามาให้ข้อมูลนะครับว่าเออคำว่าถุงลมเนี่ยคือถ้าเราเบิกของแท้ราคามันก็สูงแหละว่ากันตามจริงก็อยู่หลักแสนหลายแสนอะไรก็ว่านไปนะครับและด้วยคำว่าปอร์เช่มันก็ตามราคาถามว่าแพงไหมกับราคารถสิบล้านซ่อมโช้คหลักแสนผมว่าปกติ แต่เราก็บางทีอาจจะสะดุ้งทีเวลาซ่อมนะครับแต่ด้วยโจทย์เนี้ยมันมีตัวเลือกใหม่ที่ส่วนตัวผมยังไม่ได้ลองนะก็คือเรื่องตัวโช้คที่เขาบอกว่าเป็น โอ อี เอ็ม ของยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มีตั้งแต่เกรด A ยันเกรด Z นะครับที่ราคาเดี๋ยวนี้มัน drop ลงมาหรือถ้าเอาแบบโหดๆเลยเอาของเดิมไปซ่อมเพราะว่าจริงๆระบบโช้คถุงลมมันไม่มีอะไรมันก็เป็นตัวระบบกักวาล์วลมเขาบอกว่ามันซ่อมได้ยิ่งถูกไปใหญ่แต่ถามว่าในโจทย์ความรู้สึกของผมนะโอเคด้วยความถูกราคามันถูกขึ้นมาหลายเท่าอ่ะหลายเท่าตัวจริงๆแต่ก็ไม่รู้ความทนทานมันจะสู้ด้วยของศูนย์หรือเปล่าในโจทย์นี้มันก็อยู่ที่แต่ละคนละคือถ้าเราอยากเอาสบายใจเราก็จัดของแท้ของศูนย์ไปเลยแต่ถ้าเราลองมาเล่น โอ อี เอ็ม เออราคามันก็ถูกลงไปเยอะนะแต่จุดนี้ก็ต้องเช็คนิดนึงว่ายี่ห้อไหนตัวไหนมันดีนะครับแต่สบายใจก็เล่นของศูนย์ของแท้เลยดีกว่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่ให้มานะครับแต่กรณีของคันนี้เนื่องจากมันเป็นรถศูนย์ เอ เอส นะครับก็มีอะไรก็เข้าศูนย์ตอนนี้ warranty ยังมีอยู่หรือว่าอนาคตถ้า warranty หมดแล้วก็เข้าศูนย์ในราคาพิเศษได้นะครับอันนี้ก็พูดเผื่อไว้เป็นตัวเลือกละกันซึ่งโช้คเนี่ยมาพูดถึงเรื่องโช้คหน่อยคือเราเคยมีความรู้สึกว่าเออเล่น coil spring เราสบายใจกว่าแต่พอพอผมลองมาขับในคันนี้ที่เฮ้ย แม่ โช้คลมมันมันได้ feel อะคือด้วยความที่ผมห่างหายกับคำว่าโช้คถุงลมมานานเนี่ยสมัยก่อนโช้คถุงลมอ๋อเออแข็งอ่อนปรับดูแล้วก็วิ่งไม่เห็นรู้เรื่องเลยหรือว่าบางทีสูงต่ำรู้ว่ามันปรับสูงต่ำได้แต่พอมันในตัวเนี้ย พอผมลองมาขับคำว่าถุงลมอีกทีนึงเออว่ะมันมีโหมด comfort โหมดสปอร์ตคือถ้า feel แบบเออผู้ใหญ่นั่งเนี่ยเขาจะชอบสไตล์ comfort นะครับคือมันก็จะนุ่มๆสไตล์รถเหมือนรถซีดานปกติทั่วไปวิ่งบนถนนเมืองไทยมันก็จะนุ่มๆหน่อยเวลาเราปรับเป็น comfort หรือปรับนุ่มสุดแต่สไตล์ผมมันถ้าเกิดผมขับคนเดียวอ่ะผมรู้สึกว่า comfort อ่ะมันนุ่มเกินไปเวลาขับเร็วๆรู้สึกว่ามันโยนโยนมันจะโก้งก้างเก้งก้างนิดนึงนะครับ ก็เลยปรับเป็นโหมดสปอร์ตพอกดเป็นปึ้งเออว่ะรู้สึกได้เลยถึงความโช้คว่ามันกระด้างขึ้น แต่พอเราขับเนี่ยโอ้โหมันก็ดิ้งขึ้นเช่นกันเข้าโค้งนี่เนียนขึ้นแบบเห็นรู้สึกได้เลยนะครับซึ่งโอเคจุดนี้คำว่าโช้คถุงลมผมว่ามันเออมันก็มีเสน่ห์ของมันนะในสไตล์ของคำว่าโช้คถุงลม และคันนี้เป็นกุญแจ keyless go นะครับเราพกไว้ในกระเป๋าอย่างเดียวเวลาเปิดเรามาจับปุ๊บมันปลดล็อกให้เลยแล้วก็เปิดได้ แล้วก็เวลาล็อกก็กดที่ปุ่มดำๆนี้นะกดกรึ๊บ ล็อกเลยจุดหนึ่งที่ผมชอบนะครับ คือเรื่องของประตู รู้สึกว่าเออมันแปลกว่ามันไม่เหมือนใครคืออะไรประตูก็บางคนอ่ะเปิดก็ปกตินะครับไม่เห็นมีอะไรเลยแต่ตัวเนี้ย คำว่าประตูอ่ะ มันมีมอเตอร์หน่วง สังเกตว่าเนี่ย เนี่ยผมเปิดไปนะเนี่ยมันหยุดที่ตรงนี้เลย หรือว่าเราจะเปิดแค่นี้ มันก็หยุดที่ตำแหน่งผมพยายามเอานิ้วกดเห็นไหม กรณีลองนึกภาพนะครับในรถหลาย ๆ รุ่นโดยเฉพาะรถญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเราเปิดเนี่ยเราจะเปิดตำแหน่งไหนก็ตาม แต่เวลาเวลามีลมมาพัดเนี่ย ลมมันก็จะถูกปิดเข้าไป แต่เนี่ย ผมพยายามกดนะครับเนี่ยใช้แรงระดับหนึ่งมันมีมอเตอร์หน่วงไว้ ไม่ให้ประตูมันขยับ ภายในก็ เป็นสองบวกสองนะครับ ข้างหน้านั่ง สอง ปกติอยู่แล้ว แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแค่นั่งได้ สอง ที่นั่งนะครับ มันก็เลยกลายเป็นสองบวกสองนั่งได้แค่ สี่ คนเท่านั้นนะครับ กุญแจที่บอกนะครับ เราถือไว้อย่างเดียว แล้วมาถึงเนี่ยอ่าพอเราบิด on ปุ๊บเบาะมันจะปรับเข้าที่เลยทุกอย่างพวงมาลัยตกมาตำแหน่งที่เรา Memory Seat ไว้นะครับ แล้วก็กด Start อ่าอันนี้ Start ด้วยเบนซินนะครับ เนื่องจากแบตมันยังอ่อนอยู่ ดีไซน์ไม่ต้องพูดเลยมาก ผมว่าคอนโซลมันก็เป็น feel กลิ่นอายของคำว่า Porsche เลยนะครับ ตรงกลางมันดูมีอะไรก็ไม่รู้อลังการแต่หมด แต่จริงๆเนี่ย คือถ้าเราปิดครึ่งหนึ่งเนี่ยไอ้ครึ่งบนนี่เป็นส่วนของแอร์เลยนะครับ แอร์เนี่ยมันจะเป็น stand alone ของใครของมันเลยว่าจะปรับสองเท้าปรับขึ้นตรงกลางขึ้นอะไรคือแอร์มันแยกหมดหรือแม้กระทั่ง auto เนี่ยมันจะแยกซ้ายขวาแล้วก็ในตัวมันเองจะปรับได้ค่อนข้างละเอียดก็คือครึ่งบนนี่เป็นส่วนของแอร์แล้วก็แบ่งซ้ายแบ่งขวา ส่วนตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นพวกไฟฉุกเฉินกดล็อกรถหรือว่าไล่ฝ้าอะไรทั่วไปแล้วก็ปุ่ม เอ ซี นะครับแล้วก็จะมีปุ่ม mono ในที่นี้คือกดปุ๊บ เนื่องจากแอร์เนี่ยแอร์ control จะของใครของมันทั้งฝั่งคนขับและคนนั่งและตอน หนึ่ง และตอน สอง เพราะฉะนั้นมันจะมีแผง control แอร์สี่ตัวที่ผมบอกนะครับพอเรากดปุ่ม mono ปุ๊บก็คือเหมือนบังคับที่ฝั่งนี้หมดเลย ทุกตัวจะเป็นไปตาม ตามของฝั่งคนขับหมดเลยนะครับ แล้วพอเราเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มสปอร์ตนะครับ กดแล้วมันก็คันเร่งตอบสนองได้ไวขึ้น โช้คที่ผมบอกนะครับพอเรากดปุ๊บโช้คมันก็จะแข็งขึ้น คือเวลาเรากดปุ่มสปอร์ตเนี่ยมันจะมาคู่กับโช้คไฟฟ้าเลย ก็คือถ้าเกิดเราอยากซิ่งเขาก็จะปรับตัวรถมันจะปรับให้โช้คมันแข็งขึ้นนะครับ แล้วปุ่มเนี้ยจะเป็นตัวปุ่มกดโช้คขึ้นโช้คลงนะครับ นิดนึงไม่ค่อยรู้สึกอย่างพวก เอส ยู วี เนี่ยเรายังรู้สึกเยอะนะ แต่พอเป็นซีดานผมรู้สึกว่าสูงต่ำแอบไม่ค่อยรู้สึกเวลาขับขี่นะ แต่มองไปมองด้านนอกรถอาจจะเห็นอยู่หน่อย แล้วก็ปุ่มปิด traction control อยู่ล่างสุดนะครับ ส่วนฝั่งขวา อันนี้ก็จะเหมือนใน Boxster เลยที่ ปุ่มยกปีก พอเรากดปุ๊บปุ่มยกปีก พอเรากดปุ๊บปีกด้านหลังมันก็จะยกขึ้น เลื่อนลงมาจะเป็นปุ่มเปิดปิดม่านนะครับ ม่านด้านหลังเนี่ยซ้ายขวาก็คือจะบังคับ control จากฝั่งนี้ได้ แค่ฝั่งด้านหลังอย่างเดียวนะครับ ด้านหน้าไม่มีม่าน แล้วก็ปุ่ม e-power คือพอกดปุ๊บ ถ้าแบตเราเต็มหรือแบตเราไม่ไม่ต้องเชิงเต็มเงื่อนไขคือพอมีแบตบ้างอะตัวรถมันจะพยายามอยู่ในโหมดของตัวใช้มอเตอร์ไฟฟ้าตลอดเวลา เครื่องยนต์จะเงียบกริบเลย แล้วพอมองมาด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องวิทยุนะครับ จอก็จะเป็นจอ touch screen ปกติ แล้วก็ลำโพงเป็น Bose นะครับ ก็เสียงดีไม่ต้องพูดสไตล์ปอร์เช่เขาจะใช้ของประมาณนี้นะครับ มาดูที่พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction ในส่วนของที่วางแก้วเนี่ยก็จะมีจุดหนึ่งวางตรงนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะ เหมือนในตัว Boxster เลย ซ่อนไว้ในคอนโซลเป็นคอนโซล built-in อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยกรณีที่เราวางแก้วมันก็เนี่ยมันจะเป็นกึกออกมา เวลาเราเก็บเราก็เก็บเข้าไปได้เลย แล้วก็ปิด เนียนเนียนกับคอนโซลมันจะเป็นคอนโซลอลูมิเนียมเนียนไปเลยนะและเก๊ะก็อยู่ด้านล่างนี่เหมือนรถปกติทั่วไปนะครับและในส่วนของเบาะเนี่ย ไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นเบาะซีดานนะครับเหมือนเบาะรถซิ่งเลยดีกว่ามีปีกมีอะไรที่โอเคมันอาจจะไม่สูงมากแต่ก็รู้สึกได้ถึงปีกที่มันห่อขึ้นมาช่วงขาแล้วก็ปีกอยู่ช่วงเอวตรงนี้นะครับก็เป็นปีกอ่อนๆขึ้นมาถ้ารถซิ่งจ๋ามันจะมีปีกโผล่ขึ้นมาเยอะเพื่อห่อรับตัวเรานะครับเวลาเราขับเร็วๆเนี่ยภาพไหมเทโค้งแรงๆถ้าเกิดไม่มีปีกเนี่ยบางทีเราจะเลยไปชนประตูได้ <laughs> คือเราจะเกิดแรงจีเหวี่ยงไปโดนประตูแต่ตอนนี้พอมันมีปีกปุ๊บมันก็จะเหมือนช่วยรับหลังนะครับให้เราเออเราขับเร็วมันก็จะช่วยรับกับหลังให้เราไม่ขยับตัวมากสไตล์ของรถสปอร์ตนะครับแต่อย่าลืมมันคือรถซีดานนะบ้านเราไปดูข้างหลังกันต่อดีกว่าในส่วนของด้านหลังนะครับก็ กว้างอยู่ กว้างระดับใหญ่เลยทีเดียวถ้าเนี่ย ส่วนสูงผมหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับขาเหลือเยอะเลยนี่คือตำแหน่งเบาะที่ผมขับปกตินะครับตำแหน่งขานี่ยังเหลือเยอะ เยอะเลยทีเดียวแหละแล้วก็ตัวเบาะด้านหลังก็ feel เหมือนนั่งเบาะหน้าเลยซึ่งตัวเบาะก็จะมีปีกเหมือนกันแล้วตัวนี้กระจกเปิดนะครับเนี่ยผมปิดม่านไว้อยู่พอเราเปิดม่านปุ๊บเนี่ยอ่า step แรกก็คือกดเปิดกระจกแหละ step แรกจะเปิดม่านก่อน step ต่อไปก็คือจะเปิดกระจกปกตินะครับ แล้วเราปิดก็ปิดเหมือนกระจกปกติละ แอร์ก็มีความเย็นนะครับแอร์ตรงเสา B เนี่ย ลมเย็นใช้ได้เลยนี่ขนาดเปิดแอร์ไม่แรงนะครับเนี่ยผมลองเปิดแอร์แรงๆอันนี้ผมบังคับแอร์แค่ฝั่งคนนั่งฝั่งผมแค่นั้นนะครับฝั่งนี้ยังเป็นแอร์สามขีดอยู่แต่เนี่ยผมเปิดแอร์แบบ maximum เลย แรงทั้ง blower ฝั่งขวาแล้วก็ blower ตรงกลางเลยแล้วก็ในส่วนที่กรณีเรานั่งฝั่งนี้เราสามารถปรับเบาะได้ด้วยกรณีนี้ภาพไหมครับเรามีคนขับรถแล้วก็ข้างหน้าไม่มีคนนั่งแล้วเรานั่งเป็นผู้บริหารอยู่ด้านหลัง เบาะตัวนี้มันเกะกะจังเลยเราสามารถปรับเลื่อนเบาะตัวนี้ได้ด้วย เนี่ย กดเลื่อนนะครับเนี่ย ให้มันไม่บังตาเลื่อนขึ้นเลื่อนหน้าเลื่อนลงเลื่อนอะไรก็ว่าไปนะครับสามารถปรับได้หมด มันก็เจ๋งดีนะแล้วก็มาตรงกลางก็จะเป็น ที่วางแก้วหนึ่งอัน แล้วก็อีกอันหนึ่งคือสามารถบริตรงนี้เป็นที่วางแก้วอันที่สองอีกอันหนึ่งอยู่ตรงไหนนี้นะครับแล้วก็ช่องเก็บของเก็บอะไร มีที่จุดบุหรี่มีตัว ปลั๊กชาร์จไฟนะครับ เอ ซี สิบสองโวลต์แล้วก็ที่วางแขน ก็อยู่ตำแหน่งนี้อ่า ตรงนี้ก็จะเปิดได้เก็บของเช่นกัน แล้วก็พับเก็บขึ้นไป และตัวเบาะเนี่ยหลายคนจะบอกว่าโอ้ยเบาะหลังส่วนใหญ่รถซีดานมันปรับไม่ได้ละตัวนี้ปรับได้เป็นไฟฟ้านะครับอยู่ในตำแหน่งถ้าฝั่งขวาก็จะอยู่มือฝั่งนี้ พอเรากดเนี่ยเอนไป รถมันก็จะเอนไปเอนอ่าไม่เห็นนะผมยกขึ้นมาให้เห็นแล้วกัน มันปรับได้นิดนึง แต่ก็ เฮ้ยก็ไม่นิดนะ เนี่ยเนี่ยผมแทบจะตั้งชันมาละเมื่อกี้ยังเหมือนนั่งสบายๆนะครับแต่มันจะขึ้นช้าๆหน่อยมันจะไม่เหมือนตัวหน้าที่ขึ้นเร็วนะครับอันนี้มันจะขึ้นขึ้นลงอย่างนุ่มนวลอันนี้ค่อยๆเอนลงไปละ แล้วปุ่มข้างๆกันนะครับที่อยู่ด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นการปรับตัว ตัวตรงนี้ให้มันรับกับหลังเรา เนี่ยพอเรากดปุ๊บรู้สึกเลยว่าตัวเบาะมันเหมือนมีอะไรดันขึ้นมานะครับมันไม่ใช่เก้าอี้นวดนะแต่ก็คือมันดันเพื่อให้มันรับกับหลังหลังเราแหละเพราะว่าสรีระของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับเราไปดูฝาท้ายต่อนะครับห้องเก็บของ ประตูบานที่ห้าอันนี้เป็นปีกนะครับสปอยเลอร์ที่เมื่อกี้ผมกดเล่นอยู่ตอนแรกนะครับมันยกขึ้นมาอยู่มันยังไม่เก็บนะครับแต่เวลามันเก็บมันก็จะแบนเรียบจนดูไม่ออกแล้วเป็นปีกนะครับ กดปุ่มตรงนี้เพื่อ เปิดฝาท้ายขึ้นมาตอนนี้ยังไม่เป็นระบบไฟฟ้านะครับแต่พอเรากดยกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราใช้แรงช่วยนิดนึงฝามันก็จะไปอยู่ด้านบนเลย เนี่ยพอเปิดฝาท้ายนะครับอันนี้เนื่องจากเราพับเบาะเนี่ยมันก็จะกว้างขนของได้สะใจเลยแหละ แต่ถ้าเกิดเรายกขึ้นมานะครับมันก็ พื้นที่ก็จะเหลือประมาณนี้ นี่ ก็ยังถือว่ากว้างอยู่นะอารมณ์ความสูงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โอ่โถงสไตล์รถแวนนะครับแต่พื้นที่อ่ะความกว้างความยาวผมว่าก็ใกล้เคียงกับพวกสไตล์รถแวนนะครับแต่เพียงแต่ด้วยความที่มันเป็นกึ่งกึ่งคูเป้หลังคามันเลยดูเตี้ยลงมามันก็อาจจะไม่สูงมาก ส่วนเรื่องราคาเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนไว้ด้านล่างเนี่ยแล้วกันถ้าราคามันออกไปแล้วแปลว่ารถมันขายไปแล้วนะเพราะว่าหลายคันที่ผมบอกราคาในคลิปไม่ใช่ว่ากักอะไรแต่ปรากฏว่าขายไปแล้วเนี่ยคนก็โทรเข้ามาถามนะครับว่าเอ้ยยังยังอยู่แล้วอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็บางทีคลิปลงไปสองปีแล้วบอกขายราคานี้แพงจังเลยก็มันสองปีที่แล้วนะครับขออนุญาตเขียนไว้ด้านล่างแล้วกันแล้วถ้าเกิดขายแล้วเดี๋ยวจะระบุไว้ด้านล่างนะครับก็เข้าไปคอมเมนต์กันได้อยากดูอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะชมอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกกันคลิปหน้าแต่พูดเบื้องต้นก่อนก็คันนี้อย่างที่บอกเป็นรถ เอ เอส นะครับยังมี warranty ศูนย์อยู่แล้วก็ ตัวรถเนี่ย หกหมื่น โลแท้เพราะว่ารถใช้มือเดียวนะครับมือเดียวในที่นี้คืออีกมือนึงจับหัวเกียร์ <laughs> ไม่ใช่ คำว่ามือเดียวก็คือเจ้าของมือเดียวนะครับซึ่งประวัติศูนย์มีหมดแล้วก็ตั้งแต่ออกป้ายแดงมาคือคันนี้มีประกันชั้นหนึ่งมาตลอดเวลาเลยทำให้ผมเช็คประวัติได้หมดนะครับคือไม่มีไม่เคยมีประวัติเฉี่ยวชนเลยแล้วกันไม่เคยมีเคลมอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะแต่ก็รู้สึกจะใกล้หมดละก็เบื้องต้นลองมาดูแล้วกันเดี๋ยวราคาผมไว้ใต้คลิปสนใจเดี๋ยวรายละเอียดเบอร์มาทิ้งไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับโอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ